สังคมที่จะดีที่สุดที่จะบำบัดผู้ป่วย คือสังคมครอบครัวพ่อแม่ลูกเมีย นี่คิดอีกมุมหนึ่งเลยนะ ใช่ไหมฮะ ถามว่ามาเนี่ยปาหีมาบรรยายให้ห่างไกลแล้วก็ไป กลับไปก็ล่ออีกแล้ว2 เม็ด มึงอยากสูบสูบไปตัวมึง ไม่มีใครกล้าพูดมีผมกับท่านรัฐมนตรียุติธรรมคนอื่นนั่งเงียบหมดเพราะกลัวเขาด่า ถามบอกสังคมสื่อมวลชนบอกเรวัตลบแพ้ถามว่าใครจ้าบเท่าเรวัตวะ ที่สู้กับยาเสพติดใครจ้าบเท่าผม ใครจับมากเท่าผม ใครยิงใครฆ่ามากเท่าผม ประเทศไทยเคยทำสงครามยาเสพติดผมรู้จักกับ อดีตผู้นำท่านหนึ่ง พี่ ผมอย่างนี้นะ ถ้าจะเดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองประเทศไทยเนี่ยมันต้องอย่างนี้ ถ้าชั่วดักดานเนี่ยต้องฆ่าแม่งทิ้ง บ้านโป่งโมเดล นะครับ ผมอำเภอหนึ่ง36ประเทศไทยมันจะตายสัก 3,000 จะเป็นไรปะ ก็หยุดก็กลัวไปพักแล้วก็มุดลงใต้ดินแล้วก็บูมเข้ามาอีก เหมือนกับเราไปกั้นเขื่อนเข้าไว้อะ ตอนนี้เราจะทำยังไงผมไม่กั้นและเขื่อนน่ะผมจะขุดบ่อล่อเลย เอาคนเสพมาให้หมด นะครับ และค่อยๆตักน้ำลดมาเนี่ย ไม่ใช่เราคิดนะ193ประเทศทั่วโลกเขาคิดแบบนี้ มีประเทศไทยกับฟิลิปปินส์เท่านั้นที่บ้าไม่ยอมไม่ได้หรอก นักการเมืองจะไม่กล้าทำผมเคยบอกรัฐมนตรีชัยยาบอกพี่อ้อน ซีกันเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขพี่ถ้าคิดอย่างนี้นะพอรัฐมนตรีชัยยาพูดนะเขาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเลยมาหาว่าไอ้ นี่พอรัฐมนตรียุติธรรมไพบูลย์คิดอย่างนี้นะ โอ้โหมันด่าชนิดที่ว่าลูกก็อยู่ไม่ได้เมียก็อยู่ไม่ได้ไปด่ายันคุณแม่ท่านน่ะหาว่าลบแพ้จะปล่อย แต่มันมีเงื่อนไขอย่างนี้ คนที่ไม่มีครอบครัวไม่มีพ่อไม่มีแม่รัฐบาลจะดูแล แต่ถ้ามึงเสพถึงก็ออกมาเพ้อเจ้อบ้าก็เหมือนกับคนบ้าแหละ รัฐบาลจะต้องไปจัดการถามว่ายังมีความผิดอยู่ไหมมี หนูเนี่ยไปเจอที่หนูเลย100 เม็ด ตำรวจต้องเช็คว่าไอ้คนนี้มันเสพใช่ไหมถ้าตรวจปัสสาวะแล้วมันไม่ได้เสพแสดงมันขา เอาเข้าคุกไป แต่ถ้ามันติดมึงมาบำบัด ถ้าผมเนี่ยหัวดีรู้กฎหมายไปรับมา100,000 เม็ดแล้วบอกคุณเอาไป10 เม็ด10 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 เม็ดจะได้ไม่ติดคุกจะได้เป็นผู้นั่น ไอ้ห่านี่ต้องยิงทิ้ง กฎหมายเล่นงานมันไม่ถึงมันสั่งการทางโทรศัพท์ ผมสั่งรองผู้การผมเฮ้ยชัยพจน์เดี๋ยวกูจะมาสอนที่รามนะ มึงบอกเด็กเอายาไปวางไว้รังสิตหลักกม.ที่200บวก100ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนืออีก300 เมตร ไอ้นี่ก็ไปรับ และจับผมได้ไหมเนี่ย จับไม่ได้ มันอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย วันนี้ผม แม่มันความลับทางราชการ จากการที่เราเฝ้าฟังโทรศัพท์เนี่ยโอ้โห จริงคันปากเหลือเกินเลยอยากพูดให้มันเป็นประเด็นดังยิ่งกว่าอีหญิงไก่อีก อีหญิงไก่ของคนบ้า คือมันหลอกเอาผัวฮะมันบอกว่ามันรวยเป็นพันล้านเป็นคุณหญิงเนี่ยสนิทกับคนนั้นคนนี้เนี่ยไอ้นี่ก็ไม่ได้เป็นผู้กำกับสักทีหนึ่ง โอ้ผัวมันเป็นตำรวจหลายคน คือไอ้เนี่ยอยากได้เป็นผู้กำกับก็ไปได้ มันบอกเดี๋ยวฉันช่วยเธอไม่เป็นไรหรอกบัญชีฉันเนี่ยมันมี 7,000 กว่าล้านฉันสนิทกับคนนั้นคนนี้ไอ้นี่อยากได้เป็นผู้กำกับก็สะเดาะเคราะห์เป็นผัวไปก็เอาแต่ว่าแมน ได้หญิงไก่ไปกูไม่ต้องไปวิ่งเต้นเป็นผู้กำกับ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีครับ บอกมึงต้องเจอกูอีหญิงไก่แม่ โอ้โหอีห่า เมื่อวานเนี่ยท่านผู้บัญชาการทิติราชกับสานิตนะรุ่นน้องมันทำคดีหญิงไก่บอกเฮ้ย แม่มึงระดับหญิงไก่เนี่ยแซงธรรมชโยเลยเนี่ยมาเนี่ยโอ้
มีจริงไหมคะกรณีที่โรงพักแถวแถวอะไรปากเกร็ดที่บอกว่าตำรวจเอาเงิน700,000แล้วก็เพื่อเป็นสารวัตรความผิดทั้งคู่
ฮะ จริง จริง
จริงเหรอคะ
จริง คือมันอยากได้ไง มันตกเบ็ดเขาเรียกตกเบ็ด ผมเนี่ยเป็นผู้บัญชาการเนี่ย ผมเป็นผู้บัญชาการเนี่ยผมมีอำนาจตั้ง
ติดไปแล้วก็ยัง อาญา
ผมก็ได้รับสินบนนะ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดนี่จะรู้เลยว่าผู้บัญชาการเรวัตเนี่ยรับสินบนนะ มันจะมากราบตักผมเนี่ยพวงมาลัยพวงละร้อยเนี่ยมากราบขอบคุณให้เจริญไอ้หนูมาเนี่ย แล้วผมก็บอกว่าในสังคมตำรวจเนี่ย มันมี กินเงินกันเนี่ยมี มันอยู่ที่ความชั่วของตัวคนที่มีอำนาจ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะมาเนี่ยสมมุติว่ามันจะต้องได้สารวัตร700,000หรืออะไรต่ออะไรเงี้ยแต่ถามว่า แล้วมันเอาเงินที่ไหนมาให้วะมันก็ต้องไปรีดไปไถเขา นะครับ แต่อย่างเงี้ยผมสบายใจ ผมเกษียณผมก็มีบำนาญ 60,000 ทุกนะอาจารย์ 60,000 แม่นใช้วันละ 2,000 วันนี้จะแจกอีหนูตรงไหนดีวะเนี่ยมาเนี่ย ถ้าเดินแจกหลังก็ปวดโหเดินไม่ไหวซะแล้ว พวกนี้มันทบอีกแล้วกลายเป็น 3,000 ทุกอีกแล้วใช้ไม่หมด และเราคนกินข้าวแกง เขาบอกผมเนี่ยเป็นนายพลที่กระจอกที่สุด มีคนผมอยู่ที่กาญบุรีผมไปซื้อบ้านทาวน์เฮาส์ตั้งแต่ผมเป็นรองสารวัตร ผ่อน30 ปีเดือนละ 2,500 กว่าจะผ่อนหมดเนี่ยผมเป็นนายพลพอดีผมก็มีความภูมิใจกูเงินเหลือแล้วเว้ยก็ไปซื้อกระเบื้องแผ่นละ19.50 บาท แล้วผมอยากเป็นช่างก่อสร้างเองอ่ะ ก็ลองทำด้วยมือเราเองผมก็กั้นอิฐบล็อกตรงโรงรถขึ้นมาไปเอาวงกบมาตอกตะปูดู ตอนนี้มุงไม่ค่อยเป็นไงดาดไปหน่อยมันก็รั่วมาเนี่ยจะลดก็ลดลำบากหมดไป 40,000 กว่าบาทผมก็อยู่ตรงนั้นตั้งแต่ผมเป็นรองสารวัตรยันเป็นพลตำรวจโท คนมันก็บอกกระจอกเหลือเกินแม่งกระจอกชิบหายเนี่ยพลเหี้ยอะไรมาอยู่อย่างกับรูหนูเลย แล้วผมนั่งอยู่ตรงนั้นนะกินนะร้านเจ๊ฟ้าตรงข้ามนะบอกอีหนูมึงยศอะไรเนี่ย ผัวมึงยศอะไร กูจบปริญญาโทตั้งแต่มึงยังไม่เกิดเลยนะคนที่27ของกรมตำรวจ ตัวกูก็สูงกว่ามึงเงินก็มากกว่ามึงกูอายุเท่ามึงเนี่ยกูเป็น C8 แล้วกูเป็นผู้กำกับแล้ว มึงเหนือกูต้องปากหมาเท่านั้นเพราะตบได้รองเท้าเลยเด็กจังไร ไปไม่จ่ายตังค์เขาครับบอกมาจ่ายตังค์ก่อน ไปเนี่ย ขอย้ายหนีเลยทำงานวัฒนธรรมจังหวัดที่กาญจนบุรี ปากดีวิจารณ์เขาไปเรื่อยเลยผมถือว่าถ้าฝนตกเนี่ยนะ ถ้าฝนตกปื๊บมาแล้วผมไม่เปียกเนี่ยผมพอใจ ผมก็สอนลูกผมอย่างเงี้ย หนู ถ้าเกิดฝนตกมาเนี่ยเมื่อก่อนพ่อเนี่ยจะมุงหลังคาด้วยจาก จากเนี่ยมัน3 ปีก็ต้องเปลี่ยน แต่นี่พ่อมีกระเบื้องนะโว้ย ตกแล้วไม่เปียกแถมดีอย่างนั้นดีตรงที่ว่า พอร้อนพ่อก็เปิดแอร์ไปซื้อแอร์โรงงานมา 9,500 พ่อภูมิใจตรงเนี้ย เขามีรถเบนซ์ให้ผมนะ มีรถเบนซ์เนี่ยพอมาเป็นผู้จัดการยาเสพติดแล้วท่านครับ4 คนนี่จะเป็นชุดรปภ.ท่านครับมาเนี่ยอันนี้เป็นรถนำครับเดี๋ยวท่านจะใช้รถแคมรี่นะครับอันนี้หลวงให้นะครับอันนี้ฟอร์จูเนอร์นี่สำหรับเป็นรถชุดคุ้มกันนะครับอันนี้มีรถหุ้มเกราะอันนี้รถตู้โอ้มาทำเหี้ยประเทศชาติชิบหายเพราะมันจัดระบบอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องมาคุ้มกันมีแต่กูจะดูมึงแล้วกูไปคนไหนเนี่ยไปไหนคนเดียวเนี่ยยิ่งสบายโกหกเมียไม่มีใครจับได้ ไม่มีพยานคู่มาซักไซ และหนูไม่ต้องกลัวใครมายิงผู้บัญชาการถ้ายิงปุ๊บพี่น้องก็ดีใจทันทีเลยเพราะมันจะเป็นแทน จริงไหม ที่ไปไหนจำเป็นต้องมีคนขับรถเนี่ยเพราะเมียไม่ไว้ใจ ต้องไปนะจะได้เช็คคนขับรถว่าอยู่ตรงไหน โอ้ยเธอยังไม่รู้อีก รู้ว่าผัวชั่วยังจะเอาทำผัวอีก
คนนี้ชอบใจนะเนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยนะ ต้องถือหลัก4 ยอ 4 ยอตอนนี้เพิ่มเป็น5 ยอ 1ต้องยิ้มแย้ม ยิ้มแย้มสามีมาหน้างอเนี่ยไม่ได้นะหน้าเราก็เหี่ยวอยู่แล้วแถมยังงอก็แย่ ต้องยิ้มแย้ม ยิ้มไม่ใช่อมยิ้มมองด้วยหางตาอย่างเงี้ยนะ คนพูดแล้วไม่มองตาเนี่ยอย่าไปคบ สายตาเนี่ยปิดไม่ได้ ดวงตาคือหน้าต่างผมเนี่ยดูตารู้เลยว่าโกหกต้องยิ้มแย้ม ต้องยกย่อง ต้องยกย่อง ยกย่องสามีตัวเองมึงทำไมไม่เอาแบบมิตรชัยบัญชาเล่ามาเนี่ย ผัวเราต้องดีที่สุดในประเทศไทยหล่อที่สุดดีที่สุดนะครับเลวที่สุดอะไรที่ นะครับต้องยิ้มแย้มยกย่องยกย่อง สามียกย่องญาติสามีถึงเขาจะจนบอกพ่อสามีนี่ดีมากเลยนะขยันทำไร่ทำนาหาคนอย่างนี้หาส่วนดีอะไรก็ได้มายกย่อง ยิ้มแย้มยกย่องและต้องหยิบยื่น ยกน้ำเย็นให้หาอาหารให้ทำหน้าที่เราให้สมบูรณ์เอาของไปฝากพ่อแม่สามีบ้างอะไรบ้าง อันสุดท้ายเนี่ย ยินยอม ยอมโง่ รู้แล้วตีเขาไม่แตกเขียบนะครับว่า ผู้บ่าวสาวก็จะสอนสี่นอเนี่ย นิ่งหนีนอนนาบ อันนี้ก็ยิ้มแย้ม ยกย่องหยิบยื่นและยินยอม ต่อท้ายด้วยอย่าเยอะ นะครับ เรื่องยาเสพติดเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ยมันจะกลับมาหาตัวเรา ตอนนี้ก็คือยามันก็จะมาชิงทรัพย์กระชากกระเป๋ากระชากโทรศัพท์ จะให้เสพเฮโรอีนได้ไหมไม่ใช่นี่ผมพูดเมทแอมเฟตามีน แต่พอเราบอกให้เมทแอมเฟตามีนเนี่ย ถูกกฎหมายไม่ใช่ถูกกฎหมายลดเกรดมันมาเหมือนกับบุหรี่เนี่ยมีโทษปรับ 2,000 เนี่ยนะฮะ มันก็จะ เอายาตัวอื่นมาอีก พวกนี้มันจะดัดแปลงเก่งครับ เดี๋ยวนี้นะเฮโรอีนใช่ไหมชัยพจน์ ไม่ต้องใช้ฝิ่นแล้ว มันใช้สารสงเคราะห์มา และคนอย่างพวกเราเนี่ยจะไป ตรวจใหม่ๆนะขี้แคปขี้ยามันจะต้องฉีดเข้าเส้นพวกนี้น่าจะเป็นหมอ พุบมา ชื่นใจ พอตำรวจดูเฮ้ย รู้ มันไปแทงตรงนี้ มันไปซ่อนในกางเกงในมันแทงโคนขาแทงผิดแทงถูกสั่นมั่งอะไรมั่ง ที่เป็นเอดเริ่มต้นมาเนี่ยก็คือจากตรงเนี้ย โปรตุเกสเนี่ยเขามีวิวัฒนาการเปลี่ยนเข็ม เอาเข็มเก่ามาทิ้งเอาเข็มใหม่ไปฟรี ป้องกันเอดเนี่ย รัฐบาลเนี่ย ต้องไม่ผมว่านะต้องผลิตเลยถุงยางอนามัยเนี่ย ถุงยางอนามัยเนี่ย เอาแจกไว้ตามตู้เลยหมาจะกัดทิ้งบ้างอะไรบ้างก็ปล่อยมันเถอะ คือจะไปกด ATM ก็แป๊บเอามาก่อนอันหนึ่ง แล้วต้องสร้างค่านิยมว่าถ้าให้เกียรติสตรีต้องใช้ถุงยาง
โลแกน
สโลแกนคือทำอะไรก็ได้ท่านเก่งกว่าผม ต้องคิดยังไงก็ได้ให้เกียรติผู้หญิงต้องใช้นี่ มึงไม่รักกูถึงต้องให้ใส่ถุงยาง อย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องเพียวๆเว้ยถึงคุณจะรักผม มันที่จริงมันยังไม่ยอมแล้วครับต้องไปใช้ภารกิจอย่างเดียว ใช้มันเกลื่อนไป แม้แต่ที่ตรวจปัสสาวะก็เหมือนกัน เราเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสามีเราหรือภรรยาเราหรือว่า ลูกเราเนี่ยมันติดป่ะเครื่องตรวจปัสสาวะเหมือนเครื่องตรวจตั้งครรภ์วางฝากเซเว่นอีเลฟเว่นไว้เลย อยากจะเอาไปก็เอาไปดูสิ มันไม่เอาไปกินหรอกเขามันกินไม่ได้ สังคมเนี่ยกลับมาดูแล ตรงนี้นะฮะถ้าไม่ช่วยกันเนี่ยถ้าสังคมครอบครัวไม่ช่วยกันนะ ผมเนี่ยสบายแล้วเพราะลูกเป็นตำรวจหมดเลยเป็นนายตำรวจหมดเลย นะฮะลูก ถามว่า ผมจบรามคำแหงใครเรียนรามบ้างเนี่ยที่มานั่งฟังเนี่ย ใครเรียนรามใครจบรามบ้าง มีที่ไม่ได้จบรามมีใครบ้าง
ปีพศอะไรคะ
ผมเรียนปี 2518
2518
โอ้ น่าจะเจอกันนะ อย่างนี้ฮะ ผมเนี่ย ถ้าไม่มีรามไม่มีเรวัต ผมเป็นเด็กเกเร ไม่ใช่เกเรฮะมันชะตาชีวิตมันกำหนดให้สู้มา ผมอายุแค่11 ขวบ ตาผมเป็นเจ้าของโรงสีโดนโจรเข้าปล้นเลย แล้วก็ฆ่าตาผม นะครับฆ่าตาผม แล้วเขาก็ ตำรวจก็มาเมคพยานเนี่ย ปั้นพยานว่าผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมเรียนอยู่ท่าตะโกแต่ปล้นกันที่เขาพนมเศษแต่ผมพอรู้เรื่องหน่อยอายุ11 ขวบ ก็ปั้นว่าผมเนี่ยเห็นคนร้ายขณะปล้น40 คนคนร้ายมันก็มอมหน้า แต่คุณแม่ผมเนี่ยก็ ถ้ามันฆ่ากงผมก็ต้องแก้แค้น ก็จ้างตำรวจสมัยนั้นว่าถ้าใครยิงโจรได้ก็ให้หัวละ 5,000 5,000 ในขณะที่ทองบาทละ300 โจรก็ตายไปเรื่อยเลยตายผมก็มีหน้าที่ ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์จักรยานมั่งขี่ม้ามั่งไปชี้โจรว่าเนี่ยโจร โจรมาเลยบอกไอ้เด็กเหี้ยนี่ต้องยิงให้ได้เลยมาเนี่ยผมก็เลยกลายเป็นต้องไปกับตำรวจตลอดเรียนก็ไม่ได้เรียน เพราะต้องคอยหลบไม่นั้นเดี๋ยวโจรฆ่าเอา
จบได้ไง
โอ้โห ชะตาชีวิตสร้างหนังได้
ซีรีส์เลย
อายุ11ขวบเนี่ยเขาก็ให้ผมพกปืน38ต้องสะพายปืนคบายตามตำรวจไป แล้วเขาไปยิงปะทะกับโจรเราก็ช่วยเขายิงมั่งช่วยถือปืนอะไรช่วยล้างปืนเพราะตัวจะสูง สูง160 170อายุ11เนี่ย นะฮะ นอนก็ไม่ได้นอนบ้านต้องนอนเตาถ่านเงี้ยเพราะนอนบนบ้านเดี๋ยวโจรมันยิงเข้าต้องนอนเตาถ่านต้องขุดหลุมมางี้ เป็นรูก็ตายไปงี้หนี ผมมาเรียนมที่ได้เรียนเป็นรูปเป็นคนก็มศ1ถึงมศ3โรงเรียนชายนครสวรรค์ผมที่เรียนได้เพราะว่าเป็นดรัมเมเยอร์ เป็นนักกีฬาเป็นนักบาสนักวอลเลย์ นักเขย่งก้าวกระโดดคือโควต้าพิเศษอะนะฮะ แต่ไม่ได้เรียนเพราะต้องระวังอยู่เรื่อยอะต้องระวังคนมายิงมาฆ่ามศ4ก็โดนไล่ออกไปเรียนเกษตรจันทร์ก็ไปแทงเขาตายเรียนวิไลครูก็ยิงเขาตาย ผมต้องซื้อหนังสือมาอ่านเองต้องไปทำไร่อยู่ที่อำเภอห้วยคด เมื่อก่อนชื่อหมู่บ้านป่ากล้วยป่าเหลา และอาวุธมศ3เนี่ยไปเป็นครูช่วยสอนเพื่ออาวุธมาสอบภกส ปีเดียวผมก็สอบได้ภกส และสอบเทียบ8สอบนครสวรรค์ก็ไม่ได้เดี๋ยวตำรวจจับต้องแอบมาสอบชัยนาท แล้วไปสอบเป็นเสมียนอำเภอ อายุ18เป็นเสมียนอำเภอเงินเดือน750ผมก็มาซื้อหนังสือ พอสอบเทียบ8ได้ ผมบากหน้ามาที่ราม ให้พ่อขุนช่วยผมด้วย เมื่อก่อนใครเรียนรามเนี่ยถือว่ากระจอก เรียนดงตาลต้องพกปืนต้องคอยหลบลูกปืนปุ๊บปุ๊บเฮ้ยมาอีกแล้วเว้ยเดี๋ยวยังกินไม่อิ่มเลยมาเนี่ยข้าวก็ซื้อไปแล้วยิงกันเรื่อย ซุ้มตรงนี้ต้องมีเล่นไฮโลกันตลอด ผมจบราม ผมก็ไปสอบต่อปริญญาโทที่มหิดลเลย ผมก็สอบปลัดอำเภอได้ที่2ของประเทศไทยนะ ปลัดรุ่น 1,500 เนี่ยรุ่นปลัดกระทรวงเนี่ยแหละ แล้วก็ไปสอบตำรวจผมบอกกูจบราม พ่อแม่ชาวนา เมื่อก่อนนี่ต้องกล้าหาญมากนะกระมิดกระเมียนเนี่ยต้องบอกจบจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรมช.นะครับประสานมิตร กูจบราม ผมก็บอกเงี้ยฮะ รุ่นแรก เขาบอกเรวัตทำไมพูดไม่เพราะเลยกูกูมึงมึงกูลูกพ่อขุน นะครับ และทำงานเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยพอทำงานปุ๊บ ช่วงมันมีแรงบีบคั้นช่วงเป็นร้อยเอกเนี่ยฝีมือเราก็ดีได้โล่ได้อะไรเงี้ยอย่างท่านชัยพจน์เนี่ยจะจบในร้อยตำรวจในร้อยตำรวจเขาจะมีรุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นพี่4 ปีรุ่นน้อง4 ปีจะรักกันไปเรียนแต่พอจบรามไปเนี่ยจะไปอบรมแค่6 เดือน6 เดือนแล้วก็จะไม่ค่อยรู้จักกัน คนที่บอกเฮ้ยไอ้เรวัตแม่ไม่เจริญแล้วแม่ไม่ได้จบโรงเรียนในร้อยผมเลย พูดทำเหี้ยอะไรวะ ผมเลยบอกลูกชายผมว่าไอ้หนู มึงต้องเข้าในร้อยตำรวจให้ได้ คับแค้นใจพ่อ เขาให้เวลา ทำชั่วโมงกว่า จะได้ปรากฏเข้าเนี่ยได้ที่สอง เข้าได้ที่สองเข้าเตรียมทหารได้ที่สอง ก็เข้า ไอ้คนที่สองอีก เข้าได้ที่หนึ่งเตรียมทหารที่หนึ่งในร้อยตำรวจ ลูกชายผม จบในร้อยตำรวจทั้งคู่